สวัสดีครับ อยู่กับผม Bbang Lung Channel วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแกล้งเพื่อนนะครับโดยการโทรนะครับ ผมจะแกล้งแบบว่าทวงของอะไรแบบนี้เหมือนแบบว่า ไหนของที่ผมสั่งนานแล้วนะทำไมของยังไม่มา ผมจะพูดเป็นภาษามลายูนะครับ เพื่อความเนียน เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของเขากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วเรามาดูคลิปกันเลยไปกัน
A few moments later.
มาดูคนที่หนึ่งกันเลยนะครับนี่ครับผมเขียนเบอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกันนะครับหนึ่งเดี๋ยวผมจะโทรแล้วนะครับ กดโทรแล้วนะครับ นี่ครับ
Hah?
Assalamualaikum. Pagi hak kita sang duk mana tu? Halo? Bagi kita sang duk mana tu?
Iya.
Kita sang bagi lama dah kena tak bagi lagi.
Ya. Tak kenal.
Lah dia tipu apa ni? Kita sang seminggu dah apa?
Before, ular, ular.
Ulu mana tu?
Iya.
Kita sang lagi ni. Bagi tak siapa.
Ular ni lah.
เขารู้ว่าผมนะเพราะว่าคนนี้เป็นญาติผมนะ Lah, sungguh ni bagai semua 230 kok saya on lakon dah. Bagai tak siapa lagi.
Oh, tak ya.
Oh, apa? <laughs> Dia tak cetak dulu. วางสายแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูคนที่สองกันเลยนะครับ ผมโทรแล้วคนที่หนึ่งนะครับ ผมแกล้งไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าผมโทรนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูคนที่สองกันเลยนะครับนี่ครับผมกดเบอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของเขานะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เมื่อผมทวงของไม่ติดครับทุกคน เนี่ยเราลองโทรอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ติดแล้ว ติดแล้ว Assalamualaikum. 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 ทำไมว่าทุกคนไม่พูด รับแล้วไม่พูด วางครับ วางสาย เดี๋ยวเรามาลองคนที่สามนะครับ คนที่สองผมแกล้งไม่สำเร็จ เราลองโทรคนที่สามกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมโทรคนที่สองนะครับ เขาไม่รับ ไม่รู้อะไร โอ้โห นี่เราลองโทรคนที่สามกันเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของเขานะครับ โอเคครับ นี่ผมจะกดโทรแล้วนะครับ ยังไม่รับครับ ครับ
15 minutes later.
Assalamualaikum. Halo. Be, bagi kito sang duk mano be? Bagi kito sang duk mano?
Gapo, gapo?
Kito sang bagi. Lamo doh keno bagi tak hapa lagi.
Ha?
Kito sang. Silap bapak ni dah ai. Semua pakai yo 230 kok. Sayo ong siap lah ko dah bagi tak sapa.
Kito umur kedai ni, tidak.
Dio mak tipu apo ni?
Dak, kito dak kerjo hari ni.
เดี๋ยวเรามาปั๊มอีกนะครับ Lah, keno ni. Saat itu sayo ong duit sajo. Yo tulih di namo fake sayo, di sayo sang le fake. Yo tulih namo fake, namo gapo main kuk po. Sayo tak silap.
Buke, buke.
Itu silap apa? Saya sang
Silap
sungguh, saya sang apa minggu, seminggu dah. Bagi ada siapa lagi?
Tidak kerja saya ni.
Kita sang gopo tak ingat. Tak bukan demo sungguh ni. Ya sungguh ha?
Silap ber.
<laughs> Lek bo.
Ya, ya.
A few moments later.
Ah, dak le meng meng meng. Meng dak le meng. <laughs>
Oh, mulu. Orang iyo kan.
Tahu tak, tahu tak. Ni ah, ni ah.
Ngong kan.
<laughs> Apa?
Ya, ya, ya.
Ya, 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 ya.
Assalamualaikum.
Salam. ทุกคน เขาดูแลนะครับ ผมถามว่าเนียนไหม เขาบอกว่าเนียนครับผม โอเค เรามารอคนที่สี่กันครับ ไปกัน เมื่อกี้คนที่สาม เมื่อกี้ผมแกล้งสำเร็จนะครับ โอเค ดีใจมาก เขาบอกว่าผมเนียนนะครับ คนที่สี่กันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนผมเองนะครับ เพื่อนผมทั้งหมด นี่ครับ ผมจะกดโทรแล้วนะครับ นี่นะครับ กดโทรแล้วนะครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ เฮ้ย ยังไม่ติด สะใจเว้ย Halo. Halo, assalamualaikum.
Salam. Ya, kena.
Be, bagak kito sang duk mano, be?
Duk. Duk kedai gila, ya, lagi ni. Ado gapo?
<laughs> เขารู้ตัว Hello?
Ya.
Hello? Bagak kito sang ah?
Bagi ada makan.
Oh.
Oh, ni, awak tak mano tak ingat. Awak tak.
เนี่ยปะ นี่ครับ เขารู้ตัวนะครับ แบบไหนวะ เขารู้ตัวเนี่ย คนที่สี่รู้ตัวไม่สำเร็จ เดี๋ยว
ตัว แบบไหนวะ เขารู้ตัวเนี่ย คนที่สี่รู้ตัวไม่สำเร็จ เดี๋ยวเรามา
ลองคนที่ 5เมื่อกี้คนที่ 4ผมแกล้งไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าเขารู้ตัวก่อนเสียใจมากครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองคนที่ 5กันต่อนะครับ <coughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะกดเบอร์นะครับ 1 2 3กดแล้วนะครับ นะครับติดแล้วติดแล้ว ยังไม่รับครับ ติดแล้วยังไม่รับครับ ไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่า
15 minutes later.
จะติดไหมนะ รอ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 อยู่ก็เลย อ้าวไม่ติดกับทุกคน คนที่ห้าผมแกล้งไม่สำเร็จเพราะไม่ติด คนที่ห้าผมแกล้งไม่สำเร็จเพราะไม่ติด โอเคไม่เป็นไรเรามาดูคนต่อไป กันนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดจะแกล้งสำเร็จหรือไม่สำเร็จคนที่ห้าเมื่อกี้ผมแกล้งไม่สำเร็จนะครับไม่ติดครับทุกคนเดี๋ยวเรา มาดูคนที่หกนะครับว่าจะติดหรือไม่จะแกล้งสำเร็จหรือไม่ มาดูกันครับ นี่ครับเราจะกด โทรแล้วนะครับ 1 2 3 ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว มาดูกันว่าเขาจะรับไหม รับแล้วรับแล้วครับทุกคน สลามอะลัยกุม Assalamualaikum.
Ya.
Bagai kita sana mana tu kak? คนนี้เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะครับ
Iya ni.
Dak kita sama bagai, bagai tak sapa banyak hari kak ni. Seminggu lah.
Dah biar ni.
Lah, saya sama bagai kak ni.
Nama apa?
Tak hari bagai. Seminggu dah.
Ya. Bila? Nama apa ni?
Nama Faruk.
Hah? Nama Faruk?
Lah, sayo ong siap lah ko doh ni bagai. Satu milik ulah kok. Ni piyo tak sapa.
Tukar nombor lah.
Dak li. Yo, kito gi salah fake yo namo Arifah Mak Roni.
Oh no. Sang gapo?
Sang gapo tak ingat, ai pa putuk ko. Tahu gak li, tak ingat sayo sang gapo hau. Yo sang minggu lebih tak lari.
Nah, gapo nak
Oi, ba.
A few moments later.
Ba. Oi, ba. <laughs> โอเคครับทุกคน ก็คนที่ 6 ผมแกล้งสำเร็จนะครับ สรุปว่าผมแกล้งคนที่ 6 สำเร็จนะครับ เขาก็งงว่าอะไรวะ ผ้าปูโต๊ะ ผมบอกว่าผมสั่งผ้าปูโต๊ะทำไมยังไม่มา เขาก็งง เขาถามพี่เขาว่าอะไรวะ ผ้าปูโต๊ะ <laughs> โอเค ตลกมากเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเรา อยากให้ผมทำคลิปแกล้งโทรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Oh, how it's so easy to see miracles when we believe.